เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมหรือสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวยทำเลดี ราคาไม่แพงด้วย พื้นที่ก็กว้างครับ ด้านหลังก็วิวภูเขาด้านหน้าติดถนนน้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับมีระเบียงด้านหลังด้วย ไว้ ซักผ้าทำลานซักล้างก็ได้ทำต่อเอาครัวมาข้างนอกก็ได้กลิ่นจะไม่เข้าไปรบกวนในบ้านบ้านยกพื้น ไม่เปื้อนไม่แฉะแน่นอนครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีก หน้าบ้านก็พื้นที่กว้างๆ ตัวบ้านสภาพดีครับ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังครับฝ้าทำอย่างดีพื้นกระเบื้องเงาวับ สวยๆพร้อมอยู่ในราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นเองบ้านสวยวิวเขาทำเลดี ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ้านสวยๆ ทำเลดีๆอย่างนี้ครับ แปลงนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่จังหวัดกาญจนบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ